แม่งกูโคตรสมเพชเวทนาอนาถสังเวชนะ พวกพรรคส้มล้มเจ้าติ่งTADมันไหนจะพวกปั่นที่อยู่ในเมืองนอก อย่างอีหนิงหน้าผีปากกินหีนี่ท่วมหัวเหรอที่ทุกคนรู้จักกันว่าอีหนิงดีเคนะจ๊ะแล้วก็มีวงไฟไม่หมอย ไอ้งอกไม่เจียมนะนั่งกระโปรงเขียวๆเนี่ยติดวีลแชร์นะมาโจมตี กองทัพไทยเรื่องการของบรับจากรัฐบาลนะ แล้วก็บอกว่างบตรงเนี้ยประชาชนไม่สามารถตรวจสอบได้นู่นนี่นั่น เพื่อนๆจำได้ไหม ตอนที่อีช่อคางทูมตอแหลดอกทองคอสั้นเนี่ยนะมันออกมาเห่าเมื่อปีที่แล้วเรื่องที่ ไหนบอกมาสิว่าทหารมีแผนการจะรบกับเขมรอะไรยังไงนะที่ไปออกสื่อสัมภาษณ์เนี่ยโอ้ยไปแหกขี้เห่าหอนเนี่ยขยี้เม็ดตัดเนี่ยในรายการนะเพื่อที่จะให้ทางกองทัพเนี่ยนะมาบอกแผนการในการสู้รบเนี่ยกับพวกเขมรออกสื่อนี่ก็เหมือนกันจ้ะนี่ก็เหมือนกันนะในการที่พวกมันเนี่ยต้องการที่จะให้กองทัพเนี่ยมาบอกว่าเฮ้ยงบรับที่ขอรัฐบาลไปเนี่ยจะเอาไปทำอะไร กองทัพไทยไม่จำเป็นที่จะต้องนะมาชี้แจงเรื่องงบรับที่เอาไปใช้เกี่ยวกับการปกป้องคุ้มครองประเทศไทยนะคะนะเพราะว่าเขาเนี่ยมีจุดประสงค์ในการใช้งบตรงเนี้ยนะ ไปพัฒนานะการปกป้องแผ่นดินนะความเป็นเอกราชของประเทศไทยซึ่งถ้าบอกไปเนี่ยข้าศึกศัตรูจะรู้นะว่ากองทัพไทยมีแผนการที่จะรักษาปกป้องประเทศไทยอะไรยังไงนะ ก่อนพวกมึงเนี่ยสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานนะไอคิวต่ำสมองง่อยติ่งTADควายส้มเนี่ยนะจะออกมากองโจมตีกองทัพไทยเนี่ยนะ ส่องกระจกชะโงกดูเงาหีเงาควยของพวกมึงด้วยนะเคยทำอะไรให้ประเทศชาติมีความปลอดภัยให้ประชาชนอยู่ดีกินดีไหมตั้งแต่พวกมึงเนี่ยเข้ามาโบกหางเนี่ยนะในสภาแกว่งขาหน้าเนี่ยกวนส้นตีนใส่ร้ายป้ายสีกองทัพไทยนะ จนกระทั่งเนี่ยมีเรื่องกับเขมรนะหลังจากที่พวกมึงตัดงบของกองทัพไทยเนี่ยไปเป็นหมื่นๆล้านเนี่ยนะไม่ให้เขาไปซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่ๆไม่มีงบในการบำรุงพัฒนาบุคลากรนะ ของกองทัพไทยกองทัพไทยยังรบชนะเขมรมาได้เฮียนะ อีดอกทองนะอยู่เฉยๆมึงไม่มีผลงานอะไรหรอกนะนอกจากเห่าไปวันๆอีเหี้ยนะกูเห็นพวกมึงแล้วโคตรสมเพชเวทนาเลยสัตว์นะโอ้ยกระสันตอนนี้เห็นพรรคน้ำเงินมาแรงเห็นคนไทยในประเทศเห็นคนไทยนอกประเทศน้องๆหนูๆเยาวชนและคนที่หลงผิดเนี่ยกลับเข้ามาเนี่ยนะ ขอโทษนะในหลวงร.10แล้วก็มาเข้าข้างกองทัพไทยเข้าใจ กองทัพไทยทหารมากขึ้นเนี่ยโอ้ยนะพวกมึงเนี่ยหีสั่นควยเขย่าเนี่ยนะหมอยร่วงอกกัดหนองนะมันร้าวรานแทบจะกระอักเลือดราวรานนะจ๊ะนะเข้าใจนะแต่อย่างน้อยๆอ่ะมึงอย่าไปให้เขาพูดว่าจะเอางบรับมารักษาประเทศอะไรยังไงนะบางทีเนี่ยเรื่องที่มันต้องเก็บเป็นความลับนะมันก็คือความลับที่ไม่สามารถจะออกบอกสื่อได้เพราะว่าเดี๋ยวฝ่ายตรงข้ามเดี๋ยวพวกอริราชศัตรูมันรู้ นะ เอาง่ายๆนะ ตอนที่พวกมึงเนี่ยตัดงบของทหารไปเป็นหมื่นหมื่นล้านเนี่ยตั้งแต่พวกมึงขึ้นมามีอำนาจเนี่ยนะพรรคส้มต่ำตมเนี่ย ทหารเนี่ยนะเขาต้องไปนั่งพัฒนาอาวุธกันเองนะตอนที่ไทยเนี่ยใช้กริปเพนใช้ F-16 ใช้เครื่องบินเนี่ยของเกาหลีนะมาเขียนโปรแกรมใหม่เพื่อที่จะให้สั่งงานพร้อมกันได้เนี่ยพร้อมๆกันเนี่ยนะ เพราะว่าเพื่อเป็นการประหยัดงบนะ ไม่ได้งบเพิ่มไงก็ต้องมานั่งคิดค้นนะ ใช้ของเก่าประดิษฐ์ประดอยอะไรทำให้อาวุธยุทโธปกรณ์ในการรบมัน มีการพัฒนานะมีcapability ที่จะสู้รบนะได้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะ เขาทำกันในขณะที่พวกมึงเนี่ยคอยย่ำยีลดค่าของทหารไทยของกองทัพไทยซึ่งเป็นกองทัพที่ติด top 25 ของโลกแล้วตอนนี้นะคะนะ ที่กูมาพูดเนี่ยนะเพราะกูเนี่ยเกิดในครอบครัวข้าราชการแล้วมีพี่ชายเนี่ยนะเป็นทหารเรือนะ เวลาทหารเรือจบ Pre Cadet Academy เนี่ยเขาเข้าไปเนี่ยเขามีการปฏิญาณนะคะนะ ว่าเขาจะตายเพื่อชาตินะเพื่อรักษาสถาบันความเป็นเอกราชของชาติไทยเพื่อประชาชนไทยนะ no doubt เลยนะจ๊ะตอนที่พี่กูเข้าไปเรียนเตรียมทหารเนี่ยพ่อแม่กูตัวกูเนี่ยต้องทำใจเอาไว้นะ ว่า เข้าไปแล้วนะถ้ามีการฝึกอะไรต่างๆนานาเนี่ยเขาให้ผู้ปกครองเซ็นเลยนะถ้าเกิดการตายการเสียชีวิตเกิดขึ้นเนี่ยทางครอบครัวทางบ้านต้องทำใจนะอย่างเวลาเขาจะจบ โรงเรียนนายเรือเนี่ยนะพี่กูจะต้องไปฝึกคอปบาโกนะกับ ทหารอเมริกันนะเขาจะมีการส่งคอปบาโกเนี่ยมาฝึกกันทุกปีนะช่วงนั้นน่ะ มีการเดินเรือไปโอกินาวาไปอะไรต่างๆเนาะ ตอนนั้นพี่กูกลับมาเขาเล่าให้ฟังอ่ะเขาแพ้ทหารไทยกับทหารอเมริกากันน่ะคู่กัน ผูกขาเนี่ยและถีบตกลงทะเลพร้อมกระเป๋าเป้เนี่ยให้ว่ายน้ำเนี่ยไปถึงเกาะร้างนะจ๊ะไปถึงเกาะแล้วให้ใช้ชีวิตอยู่2 อาทิตย์โดยใช้วิธีการ survival นะโดยการไม่มีอุปกรณ์อะไรการฝึกหนักมากนะจ๊ะถ้าสมมุติตอนเขาถีบให้ทหารเนี่ยไปฝึกตกเรือลงไปแล้วก็ว่ายน้ำไม่เป็นก็คือจมก็คือจมตายก็คือตายนะผู้ปกครองอะไรอย่างนี้เอาผิดไม่ได้เพราะนี่คือการฝึกนะคะนะมันเสี่ยงตั้งแต่เข้าไปเรียนแล้วนะแล้วครอบครัวของทหาร แล้วก็ตัวทหารเองเนี่ยที่ตั้งใจเข้าไปเรียนเนี่ยเขารับตรงจุดนี้ได้แล้วเขาภาคภูมิใจที่จะทำงานตรงนี้รับใช้ชาตินะเป็นอาเกียรติภูมิความภาคภูมิใจเนี่ยของครอบครัวแล้วก็ตัวเขา ฉะนั้นมึงเป็นนักการเมือง ฉะนั้นเนี่ยพวกนักการเมืองหัวควยเนี่ยนะที่ใช้เงินซื้อเสียงเนี่ยรับเงินมาจากไอ้จอร์จโซลอสเนี่ยนะจ๊ะกลุ่ม NGO เนี่ยที่ทำงานรับใช้พวก Psionic World Economic Forum เนี่ยอย่างพรรคส้มต่ำตมล้มเจ้าเนี่ยนะจ๊ะนะที่เคยเอาวัคซวย mRNA ควายซั่วหมาดอเน่าเนี่ยนะมาฆ่าประชาชนไทยมา depopulation เนี่ยมึงไม่ต้องเสลอสารแนกระแดะแรดร้านเงียนมาจับผิดกองทัพไทยที่เขามีผลงานเชิดหน้าชูตานะจ๊ะให้ประเทศไทยเนี่ยนะสามารถเป็นประเทศที่มีกองทัพแข็งแกร่งที่สุด top 25 แล้วปกป้องผืนแผ่นดินไทยทุกตารางนิ้วแล้วก็ไปแย่งแผ่นดินไทยเนี่ยที่โดนไอ้พวกขแมเขมรเนี่ยมันขโมยไปเนี่ยกลับมาได้หลายจุดเลยนะจ๊ะผลงานกองทัพเขามีแต่ผลงานพรรคส้มสกปรกซกมกโกหกจกกระเปรตนะไม่มีเหี้ยอะไรล่าสุดเนี่ยนะผู้สมัครของแก๊งมึงเนี่ยแก๊งควายส้มเนี่ยนะจ๊ะโอ้โหนะโอ้โดนตำรวจนะ กระตุกขนหมอยดึงควยเนี่ยเข้าคุกกันเป็นว่าเล่นนะเกี่ยวพันกับการพนัน นะจ๊ะ พวกอาชญากรรมต่างๆนะโอ้ยตั้งแต่พวกมึงเข้ามาเนี่ยนะพยายามจะทำลายสังคมไทยสังคมครอบครัวให้เสื่อมเสียหลอกให้เด็กๆเนี่ยนะเลิกเรียกลุงป้าน้าอานะไม่ต้องเชื่อฟังพ่อแม่แกงทะลุถุงยางตอนนี้เขากลับตัวกลับใจน้องหยงน้องหยกเขาตาสว่างแล้วตอนพวกอีบุ้งเนี่ยไปติดคงติดตารางเนี่ยติดคุกติดตารางเนี่ยพวกมึงก็ทิ้งเขานะไอ้เฮียธนาธรเนี่ยมีลูก 4-5 ตัวเนี่ยให้เรียนโรงเรียนดีๆนะเป็นนักกีฬาของประเทศไทย ส่งเข้าเรียนโรงเรียนนานาชาติแต่มึงเนี่ยไปหลอกเด็กนะ คนจนๆที่มีปัญหาครอบครัวแตกแยกเนี่ยนะมาให้เป็นติ่งแตดมึงผลสุดท้ายเนี่ยให้ไปก่อกวนตรงนู้นตรงนี้ทีนะพอโดนกฎหมายบ้านเมืองจับไปเนี่ยนะติดคุกติดตารางพวกมึงก็ทิ้งขว้างเนี่ยเขาอย่างกับผ้าอนามัยที่ใช้แล้วทิ้งเนี่ยอย่าหาทำนะตอนนี้น้องๆหนูๆเยาวชนประชาชนคนไทยเนี่ยเขาตาสว่างแล้วหลอกยากหน่อยละนะเพราะ digital footage เนี่ยมันมีอยู่เต็มโลกโซเชียลเลยนะจ๊ะฝากไว้ด้วยจ้ะพรรคส้มล้มเจ้าต่ำตมไอ้เหี้ย